สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้เข้าครัวกินอะไรดี วันนี้จะทำลาบหมู นี่เนื้อหมู กับเนื้อผสมกัน วันนี้จะทำลาบกินลาบนะคะ ไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ กินข้าวให้อร่อยนะคะ วันนี้พาทัวร์จะทำเป็นตัวส่งใส่ใจทุกเป็นตัวนะคะ ด้วยลาบหมู ก็ทานข้าวกลางวันหรือทานข้าวเย็นหรือทานข้าวเช้าก็ทานให้อร่อยนะคะทานไปกับพาทัวร์วันนี้มาดูเลยว่าพาทัวร์จะทำแบบไหนมาดูกันค่ะ อันนี้ใส่หมูก่อนนะคะ ใส่หมูก่อน ก็จะมี อันนี้เนื้อ จะรวมกันหมูกับเนื้อรวมกันเลยวันนี้ลาบนะคะ หมูกับเนื้อรวมกัน เนื้อกับหมูผสมกัน สุกแล้วค่ะ ใส่กระเทียมดอง ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาร้า ใส่มะนาว น้ำปลานิดนึง พริกนิดนึง รสดี ชิมนิดนึง ดูช้อน เสร็จแล้วค่ะโรย ด้วยผักชีต้นหอมอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วกินได้ค่ะ เสร็จแล้ว กินข้าวด้วยกันนะคะ จ้ะอันนี้ก็พาทัวร์ก็ได้ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะยังไงก็ให้ทุกคนทานข้าวให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวพาทัวร์จะส่งปิ่นโตทุกๆทุกๆปิ่นโตส่งถึงมือพี่ๆน้องๆเพื่อนๆของพาทัวร์ทุกคนเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนทานข้าวให้อร่อย ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย ก็คอมเมนต์พาทัวร์ก็พยายามจะตอบทุกๆคนเลยนะคะไงก็ขอให้มีแต่ความสุขทานข้าวให้อร่อยทานไปกับพาทัวร์ใส่ใจทุกปิ่นโต จะส่งปิ่นโตให้ถึงทุกคนเลยนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันอุ้ยลืมค่ะลืมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์พาทัวร์ด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์คลิปนี้พาทัวร์ไปก่อนนะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ